สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวอูฐตัวนี้นะครับเออ อูฐตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้เดินได้นะครับผมว่านี่ขยับได้นะครับ อ่าข้างล่างนี่ก็จะมีใส่ถ่านสามก้อนนะครับอ่าเริ่มใส่ก้อนแรกกันเลย หนึ่ง สอง สามอ่านี่ อ่าเรามาลองเปิดสวิตช์ดูก่อนนะครับ อ๋อ โอ้ตัวนี้ สวดคาถาอะไรนะครับตัวนี้ <laughs> อ้าว เออโอ้ เดินไหมครับเดินไหมครับเดินไหมครับเดินมา อ่า อ่าเดินกับสิงโตดีกว่าครับเดินกับสิงโตดีกว่า อ๋อเนี่ย มีสิงโตเดินตามนะครับ อ๋อ เนี่ย เดินไปเดินไป อ๋อ กับซุปเปอร์ฮีโร่แล้วครับซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว อ๋อเต้นไปเต้นไป อ๋อมีหมูมาต้อนรับด้วยครับ อ๋อ เออ อ๋อมีลิงอีกตัวหนึ่ง อ๋อ เดินไปเดินไปเดินไป มีหมาปิกาจู เนี่ย เอาเอา เอาเดิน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 เจ้าอูฐเดิน เอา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  เต้นกันเลยเต้นกันเลย อ๋อ เดิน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 อ้าวเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย